เราเคยตั้งคำถามกันไหมครับว่าโลกของเรา โคจรรอบดวงอาทิตย์มาแล้วกี่รอบ ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ 3 ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆ ให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้ง 3 ช่องเลยนะครับ นะฮะวันนี้เราจะชวนตั้งคำถามนะฮะหลายคนเนี่ยตอบได้ทันทีนะครับ ถ้าตอบได้ทันทีเนี่ยแสดงว่า ฉลาดมากๆ <laughs> นะฮะผมก็แอบตอบได้นะ แต่ผมจะเล่าเรื่องเรียงตามนั้นไปก่อน เราน่าจะอยากรู้นะคือนักวิทยาศาสตร์บอกว่าเราสามารถคำนวณได้นะครับว่าแม้กระทั่งโลกเราหรือดาวเคราะห์ทั้ง 8 ดวงในระบบสุริยะเราเนี่ยนะฮะเราสามารถคำนวณว่ามันโคจรรอบดวงอาทิตย์มาแล้วทั้งหมดกี่รอบในตลอดอายุที่มันถูกสร้างขึ้นมานะครับ ระบบสุริยะของเราเนี่ยมีอายุประมาณ 4,600 ล้านปีนะครับ ซึ่งเราก็ใช้ทฤษฎีต่างๆที่สามารถ ดูจากหลักฐานของชั้นเปลือกหินบนโลก หรือหลักฐานต่างๆ ที่เราสามารถรู้ได้หลักฐานจากดวงดาวต่างๆเนี่ยเราสามารถคำนวณได้ครับว่า โลกและดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ในระบบสุริยะของเราเนี่ยนะฮะ เกิดขึ้นมาหลังจากที่ดวงอาทิตย์ ฟิวชั่นตัวเองได้สำเร็จเนี่ยเป็นเวลาเท่าไหร่ ในช่วง 100 ล้านปีแรกเนี่ยนะครับมีการสร้างดาวเคราะห์ขึ้นมานะฮะอาจจะมีแบ่งเป็น 2 รุ่น ก็คือดาวเคราะห์ที่เป็นก๊าซนะครับอย่างเช่นดาวพฤหัสนะฮะดาวเสาร์เนปจูนยูเรนัสนะฮะดาวเหล่านี้จะเกิดก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะมีดาวเคราะห์หินเกิดขึ้นตามมา ก็คือดาวพุธดาวศุกร์โลกและดาวอังคารนะครับถือว่าเป็นน้องเล็กนะฮะแต่ว่าด้วยความผันผวนและความสวิงนะฮะบวกกับดาวพี่ใหญ่อย่างดาวพฤหัสบดีนี่นะครับเลยทำให้การโคจรของดาวเนี่ยมันถูกจัดเรียงใหม่ แล้วดาวเคราะห์หินซึ่งโดยปกติทั่วไปในระบบดาว จะต้องไปอยู่รอบนอกของการโคจรรอบดาวฤกษ์แต่ของเราเนี่ยมันมีอิทธิพลบางอย่างจากดาวพฤหัสและดาวเสาร์ เลยทำให้ดาวเคราะห์หินเนี่ยเข้ามาอยู่เป็นดาวเคราะห์ชั้นในแทน แต่เราเกิดทีหลังแต่เราเข้ามาอยู่ด้านใน <laughs> จนกระทั่งเกิดความสมดุลนะฮะ ถ้านับกันจริงๆเนี่ยเขาบอกว่ามันคือ 4,590 ล้านปี แปลว่า 10 ล้านปีเท่านั้นเองนะ ก็เกิดดาว เคราะห์ที่เป็นก๊าซ 4 ดวงนะฮะอย่างพฤหัสเสาร์ยูเรนัสเนปจูนแล้ว นะฮะแล้วก็สับสนวุ่นวายกันอยู่อย่างนั้นผ่านมาอีกประมาณ 90 ล้านปี นะฮะก็จะมีดาวเคราะห์หินเกิดขึ้นอีก 4 ดวง พุธ ศุกร์โลกอังคาร ซึ่งก็จะมีอายุประมาณ 4,500 ล้านปีพอมาถึงตรงนี้ทุกคนที่เข้าใจเรื่องนี้แล้วตอบผมได้ทันทีว่าอ้าว ก็ถ้าโลกมีอายุ 4,500 ล้านปี โลกก็หมุนรอบดวงอาทิตย์มาแล้ว 4,500 ล้านรอบไงครับ ถูกต้อง <laughs> โอ้โหสุดยอดนะฮะเพราะว่า 1 ปีของเราเนี่ยนะฮะก็คือ 1 รอบของการโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าโลกมีอายุ 4,500 ล้านปี โลกก็หมุนรอบดวงอาทิตย์มาแล้ว 4,500 ล้านรอบนะฮะแต่ดาวดวงอื่นล่ะ ดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคารพฤหัสเสาร์ยูเรนัสเนปจูนแต่ละดาวเนี่ยอยู่ในรัศมีวงโคจรที่แตกต่างกันและมีความเร็วต่างกันนะฮะในขณะที่เรายืนอยู่บนโลกเนี่ยนะฮะเราอาจจะไม่รู้สึกว่าโลกนี่หมุนรอบตัวเองด้วยความเร็วนะครับความเร็วประมาณ 1,600 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วมากๆนะครับนะฮะในขณะเดียวกัน เราโลกของเราเนี่ยยังเคลื่อนที่ไปในวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ด้วยความเร็วในการโคจรรอบดวงอาทิตย์เนี่ยนะฮะเร็วมากๆเลย 67,000 ไมล์ต่อชั่วโมงคิดเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงคือ 107,800 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วมากๆเราไม่เคยอยู่ที่เดิมนะฮะผมชอบ ตอนที่ผมทำคลิปเรื่องของการเคลื่อนที่ ทั้ง ระบบสุริยะเราเนี่ยนะฮะแล้วเคลื่อนที่ไปคือเราเองเนี่ยหมุนวนรอบดวงอาทิตย์อย่างเดียวไม่พอนะฮะดวงอาทิตย์เรายังหมุนวนรอบทางช้างเผือกอีกด้วยแล้วก็ขึ้นขึ้นลงลงด้วยสนุกมากอันนั้นนะฮะถือว่าเปิดโลกความรู้สึกนะฮะเพราะว่า ผมก็เคยตั้งทฤษฎีขึ้นมาสั้นๆเนาะแบบคิดขึ้นมาเองนะคือไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรอย่างที่รู้ดีเปิดช่องนี้มาเพราะว่าอยากมีความรู้เรื่องนี้พูดผิดบ้างพูดถูกบ้างโดนด่าบ้างอะไรเงี้ยก็ตามนั้นนะฮะเพราะว่าผมก็ถือว่าผมไม่รู้อ่ะผมก็รู้ได้เท่านี้นะฮะแล้วผมก็คงไม่สามารถถูกไปซะทุกเรื่องได้ผมก็เคยคิดขึ้นมาเองนะด้วยทฤษฎีในใจเราเองเลยว่า ดวงอาทิตย์เนี่ยมันดูดเอาไฮโดรเจนนะฮะเข้าไปฟิวชั่น นะฮะในระบบของมันเองเนี่ย ถ้ามันดูดถ้ามันอยู่กับที่เนี่ย การดูดของมันเนี่ย ยังไงมันก็ต้องหมดปะรอบๆนั้นน่ะต่อให้รัศมีเป็นร้อยล้านกิโลเมตรนะฮะมันก็ต้องหมดนะ มันน่าจะมีเชื้อเพลิงหมดในวันใดวันหนึ่งแต่พอเรารู้ว่าทุกอย่างมันเคลื่อนที่ไปอ๋อพอมันเคลื่อนที่ไปมันก็มีสสารใหม่ๆอยู่ในพื้นที่ต่างๆอยู่ตลอดเวลา นี่คือเหตุผลว่าทำไมระบบดาวอย่าง ระบบสุริยะของเราเนี่ยถึงอยู่มาได้ถึง 4,600 ล้านปีนะครับโอ้เรียกว่ามีเชื้อเพลิงให้ได้ไม่จำกัดนั่นเองนะครับทีนี้ การคำนวณครับ ว่า ดาวดวงอื่นๆเนี่ยนะฮะ จะมีการวิ่งรอบดวงอาทิตย์มาแล้วกี่รอบเราไปไล่กันเลยคุณชอนเรมอนนักดาราศาสตร์จากห้องปฏิบัติการดาราศาสตร์ฟิสิกส์บอกโดในประเทศฝรั่งเศสและเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านระบบดาวเคราะห์ได้คุยกันกับสำนักข่าว Live Science นะครับบอกว่าช่วงแรกๆเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าความไม่เสถียรของพลวัตช่วงแรกๆของการเกิดขึ้นของระบบสุริยะเนี่ยนะฮะมันมีความไม่เสถียรของพลวัตมันเกิดแรงดึงดูดระหว่างกันและกันแล้วก็จัดเรียงกันเนี่ยเกิดความสับสนวุ่นวายในช่วงแรกๆประมาณ100ล้านปี นะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะดาวเคราะห์ทั้งหมดเนี่ยมันโคจรอยู่ในวงโคจรที่เสถียรมากๆตลอด 4,000 กว่าล้านปีที่ผ่านมามันไม่เปลี่ยนแปลงเลยมันคงที่และเสถียรมากๆแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยเพราะฉะนั้น คุณเรมอนเลยบอกว่าตลอดช่วงอายุของระบบสุริยะเนี่ย 98-99% วงโคจรของดาวเคราะห์มีความราบรื่นและมีความเสถียรเราจึงสามารถใช้พลวัตของวงโคจรปัจจุบันของดาวเคราะห์แต่ละดวงเพื่อที่จะคำนวณจำนวนการเดินทางต่อรอบของดวงอาทิตย์ของแต่ละดาวเคราะห์แต่ละดวงได้อย่างแม่นยำ นะฮะ อ่ะโลกเรารู้ละ 4,500 ล้านรอบนะครับต่อมาครับไล่มาเลยดาวพุธครับดาวพุธนี่เป็นดาวเคราะห์หินที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดใช้เวลาคือดาวพุธเนี่ยเป็นดาวที่มี ความเร็วในการเคลื่อนที่เร็วมากนะครับ สามารถบินวนรอบดวงอาทิตย์ได้โดยใช้เวลาเพียงแค่ 88 วันเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นใน 4,500 ล้านปีที่ผ่านมาดาวพุธเนี่ยได้โคจรรอบดวงอาทิตย์ไปแล้วจากการคำนวณ 18,700 ล้านรอบ ในขณะเดียวกันดาวเนปจูนนะครับซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มากที่สุด นะฮะใช้เวลาเดินทางถึง 60,190 วันต่อรอบนะครับใช้เวลาในการโคจรรอบดวงอาทิตย์นะฮะหรือ 164.7 ปี เรียกว่าเกิน 1 ช่วงอายุคนนะฮะคือเราเกิดแก่และเจ็บและตายดาวเนปจูนเนี่ยยังหมุนรอบดวงอาทิตย์ยังไม่ถึงครึ่งปีเลย <laughs> คือเราสามารถมีชีวิตอยู่บนดาวเนปจูนได้แค่ครึ่งปีนะฮะครึ่งปีของดาวเนปจูนแล้วเราก็เสียชีวิตกันก่อนเพราะว่าไม่น่าจะมีใคร Happy New Year บนดาวเนปจูนได้นะฮะโอ้โหคุณต้องมีอายุถึง 60,000 วันเลยนะฮะผมพูดผิดนะไม่ใช่ 60,000 ปีพูดผิด 60,190 วันนะฮะหรือ 164 ปีนั่นหมายความว่าตลอด 4,500 ล้านปีที่ผ่านมาดาวเนปจูนเพิ่งหมุนรอบดวงอาทิตย์ไปได้ 27.9 ล้านรอบเท่านั้นเองนะครับโอ้โห แล้วก็มีดาวอะไรอีกดาวศุกร์ ดาวศุกร์นี่ก็อายุพอๆกับโลกนะฮะหมุนรอบดวงอาทิตย์เนี่ยใช้เวลา225วัน1ปีบนดาวศุกร์เนี่ยใกล้เคียงกับโลกนะฮะใกล้เคียงกัน225วันเท่ากับว่าดาวศุกร์เนี่ยโคจรรอบดวงอาทิตย์มาแล้ว 7,300 ล้านรอบต่อมาเป็นดาวอังคารครับดาวอังคารนี่มีระยะเวลาในการโคจรรอบดวงอาทิตย์687วันก็จะประมาณ2เท่าของเรา1ปีบนดาวอังคารเท่ากับ2ปีบนโลกนะครับใกล้เคียงกันนะฮะมีต่างกันเล็กน้อยเท่ากับว่าดาวอังคารเนี่ยหมุนรอบดวงอาทิตย์มาแล้วนะครับ 2,400 ล้านรอบ เรียกว่าเกือบครึ่งหนึ่งของเรานะฮะดาวพฤหัสบดีครับใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์ถึง 4,333 วัน ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ ดาวพฤหัสบดีโคจรรอบดวงอาทิตย์มาแล้ว 386.9 ล้านรอบเท่านั้นเอง ดาวเสาร์ ใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์ 1759 วันโอ้ไกลมากอยู่ไกลมากที่ผ่านมาคือโคจรไปแล้ว155ล้านรอบเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็ดาวยูเรนัสครับ อันนี้ก็ใช้เวลาถึง 3687 วัน ในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ที่ผ่านมาคือโคจรไปแล้ว 54.6 ล้านรอบ เรียกว่าแทบจะ10เท่า นะฮะเกือบ10เท่าของ โลกเลยนะฮะจำนวนรอบที่หมุนได้และลักษณะของวงโคจรกับจำนวนรอบเหล่านี้นะครับก็จะเปลี่ยนแปลงไปในอัตราที่เสถียรมากๆเพราะว่าอายุของระบบสุริยะของเราเนี่ยจะยังคงดำเนินต่อไปนะครับอย่างอีกน้อยๆนะครับอีกน้อยๆเลยนะ 1,000 ล้านปีเป็นอย่างต่ำ นะครับซึ่งดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยน่าจะมีอายุขัยประมาณ 9,000 ล้านปีแต่ว่าช่วงท้ายๆเนี่ยนะฮะอีกประมาณ 1,000 ล้านปีไปดวงอาทิตย์จะเริ่มขยายตัวแล้วครับจากดาวแคระเหลืองนะครับก็จะค่อยๆขยายตัวจนกระทั่งเข้าสู่ stage ที่เป็นดาวยักษ์แดงซึ่งตอนที่เป็นดาวยักษ์แดงเนี่ยรัศมีของดวงอาทิตย์เนี่ยจะมาถึงโลกเลยนะครับถึงตอนนั้นดาวพุธดาวศุกร์นี่เป็นผุยผงแล้วโลกก็เป็นผุยผงไปเรียบร้อยนะฮะแล้วตอนนั้นระบบสุริยะก็อาจจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นเพราะว่าดาวยักษ์แดงที่ขยายตัวนะครับก็จะมี แบบขนาดที่ใหญ่ขึ้นรัศมีความร้อนก็จะแผ่ออกมามากขึ้นนะฮะในขณะที่มวลเท่าเดิมก่อนที่จะเข้าสู่ stage ของการหมดอายุซึ่งก็จะควบแน่นกลับเข้าไปกลายเป็นดาวแคระขาวแล้วก็จะโนวาหรือจะ fade ตัวเองยุบเป็นหลุมดำหรืออะไรอีกทีหนึ่งแต่ดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยไซส์เล็กครับโอกาสที่จะเป็นหลุมดำเนี่ยยากมากเราน่าจะกลายเป็นดาวนิวตรอนแล้วก็โนวาในลักษณะหนึ่งในอีก 4,500 ล้านปีข้างหน้านะฮะหลายคนชอบบอกว่าอุ้ยอีกตั้งเป็นพันล้านปีเอาให้รอด100 ปีนี้อยู่ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรไง คือคุณอยากจะคิดแค่ช่วงที่มีชีวิตอยู่ก็ได้อันนี้ก็เป็นความสุขของคุณนะแต่เราเนี่ยเราไม่ได้มีชีวิตอยู่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่เราก็เรียนรู้ได้ไงเราก็เรียนรู้ว่าไปถึงนู่นนะจุดตรงนู้นตรงนู้นอีกกี่พันล้านปีเราเป็นแบบนี้ก็ได้นะฮะแนวคิดมันต่างกันนะฮะคุณมาบอกผมว่าไม่ต้องไปคิดอย่างนั้นหรอก เชื่อไหม บังคับผมผมก็ไม่เชื่อคุณ เรื่องเล่าอวกาศ